คือวันนี้เราจะทำ challenge ห้ามเขินกัน มึงเคยรู้สึกอะไรกับกูมั้ยระหว่างที่แบบถ่ายคลิปมาเป็นปีอะ เอาจริงความรู้สึกผมผมก็แบบรักไอออนแหละ สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับวันนี้ครับทุกคนผมอยู่กับไอออนนะครับก็คือว่าวันนี้ครับเราสองคนกำลังจะไปกินข้าวนะครับแล้วก็ผมเนี่ยนึกอะไรสนุกสนุกขึ้นมาได้เรื่องเนี้ยกูพูดไปมาสิบรอบแล้วคือเกี่ยวกับไอออนเนี่ยว่าเฮ้ยพี่เป็ดกับพี่ออนครับเป็นอะไรกันครับพี่กุ๊กกิ๊กกันเหรอช่วงนี้พี่หายไปพี่ทะเลาะกันหรือเปล่าแบบเอ้ยจีบกันแล้วแบบพี่ออนไม่เอาเหรอครับเออเดี๋ยวนี้มึงรู้สึกว่ามึงสวยขึ้นป่ะ
เฮ้ย
จริง
ไม่ธรรมดาเพื่อน
ผมรู้สึกว่าไอออนสวยขึ้นครับเหมือนกำลังจะมีผัว
แน่นอน
หน้ามึงดีขึ้นหรอวะ
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรมาวะ
มันจะดีขึ้นไม่ได้บ้างเลยเหรอ
ทำอะไรเอ้ยแต่งตัวแบบดูแบบคือแต่ก่อนอะมึงแต่งตัวเยอะเว้ยโชว์แบบเนื้อหนังเยอะแต่เดี๋ยวนี้แบบปิดเยอะมีคนห่วงครับหรอ
กูหนาว
หรอ
เออ
ตอแหลสัตว์อ่ะเราไม่พูดบ้างดีกว่าให้มันมีความสุขในชีวิตมันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับก็คือผมเนี่ยจะมาทำให้ทุกคนดูครับว่าผมเนี่ยไม่รู้สึกอะไรกับไอออนเลยคือวันนี้เราจะทำ challenge ห้ามเขินกันผมอ่ะจะให้ออนทำยังไงก็ได้ให้ผมเขินอ่ะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารครับเดี๋ยวจะไปเล่น challenge นี้ที่ร้านอาหารกันใครเลี้ยงวะ
มึงไงไปเพื่อน
โอเค ปวดหัวมึงจริงเลยสัตว์อ่ะเจอกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านอาหารแล้วเรามาที่ร้านโฮชิคือร้านนี้บอกเลยว่าผมมาประจำครับเพราะมันอยู่ใกล้บ้านผม
มากับใครวะ
มาคนเดียว
กินคนเดียวนะ
เออแม่กูอยากกินอาหารญี่ปุ่นกูกินคนเดียวไม่ได้หรอกูโตแล้วนะเอาอะไรเอาอะไร
เอาอันนี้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 
กิน
เฮ้ยอะไรวะ
กินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด
นานๆทีเป็นอะไรอ่ะ
กินให้หมดแล้วกูจะเลี้ยงถ้ากินให้หมดจ่ายนะมันมีเรื่องหนึ่งเว้ยที่ผมไม่ค่อยเข้าใจไอออนและก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนอื่นเป็นเหมือนไอออนไหมนะ
เป็นในควายเขาเป็นกันหมดแหละ
คือ ไม่เป็นหรอกมึงรู้ยังว่ากูจะพูดเรื่องอะไร
ไม่รู้
เออคือไอออนอ่ะมันชอบแบบมันชอบสั่งหลายอย่างเว้ยแล้วก็กินแค่อย่างละคำมันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยมึงเป็นอะไรวะทำไมวะ
กูอยากกินหลายๆอย่างแต่ว่ากูไม่อยากกินเยอะเข้าใจใช่ปะ พี่คะเอาทั้งเมนูค่ะ
เดี๋ยวใจเย็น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 เหนื่อยใจวะ เหนื่อยกับมันวะ คำละห้าร้อยกินซูชิคำละห้าร้อยเย็ดโด
ปกติมึงกินอะไรอ่ะมึงดูดิ
ปกติกูกินกูสั่งถูกๆแบบแซลมอนแบบข้าวข้าวปั้นแซลมอนแบบโง่ๆอ่ะ
กินอะไรกินอะไร อะไรอะไรอะไร
เนี่ยร้อยหกสิบบาทได้หกก้อนอ่ะเวลาผมมากินอ่ะ
กินข้าวที่บ้านเถอะจริงถ้าจะกินอะไรนะกินข้าวที่บ้านเถอะหุงหุงข้าวกินเองเถอะจริงๆ
เหนื่อยใจกับมึงว่ะเอาจริงเหนื่อยใจกับมึงว่ะแต่ว่าแต่ว่าวันนี้ผมเลี้ยงมันเพราะว่าแบบมันให้ผมยืม
กินอะไร
ไอ ดี Netflix คืนแล้วครับตอนแรกแม่งเปลี่ยนรหัส ไอ ดี Netflix มึงไปให้ผู้ชายดูไอ้สัตว์
แน่นอนครับคนเกินกูก็ตัดมึงออก
แล้วตอนตอนนี้ผู้ชายทิ้งแล้วครับก็เลยกลับมาหาผม อ่ะทุกคนเดี๋ยวให้มันสั่งก่อนละกันเพราะมันเรื่องมากมันแบบมันกินแบบคนปกติไม่เป็นเว้ยขึ้นคนปกติอ่ะมันจะมีคำว่ามารยาทเออเนี่ยเอาอันนี้นะอย่างอันนี้อย่างหน่อยกินให้แต่พอดีแต่เนี่ยไม่มีคำว่ามารยาทคือถ้าถ่ายเนี่ยมันจะนานมากคือผมให้มันสั่งก่อนละกันแล้วเดี๋ยวถ่ายทีเดียวครับว่ามันสั่งอะไรมั่งโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยว challenge เริ่มตั้งตอนนี้เลยจนถึงกินเสร็จไหนขอขอแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเทคนิคดิที่ใช้บ่อยที่สุดในการเจอผู้ชาย ปลดปล่อยมาเพื่อนไม่ต้องเก๊กแบบอยู่หน้ากล้องอ่ะเนี่ยปลดปล่อยตัวตนออกมาปลดปล่อยตัวตนออกมาแบบเนี้ย อ๋อเดี๋ยวแม่รู้ตัดออกปะเนี่ยอันนี้อันนี้แม่รู้ยัง
แม่รู้ว่ามันคือการออกกำลังกาย
นั่นแหละครับแม่เป็นการออกกำลังกาย ผม confirm ว่าเป็นการออกกำลังกายเห็นเห็นป่ะนี่แบบเราคุยมาประมาณแบบสิบนาทีแล้วผมยังไม่เขินในออนเลยครับเพราะผมไม่รู้สึกกับมันอะคือผมบอกให้นะอันนี้ไม่ได้เป็นการ sexual harassment นะคืออันนี้ผมพูดตรงว่าผมสนิทกับมันคือเวลาแบบนมไอออนแบบนมโดนผมอะผมบอกไอออนนมโดนกูนะ
เคยเคยโดนด้วยเหรอ
อุ้ยบ่อยคือบ่อยมากคือบ่อยมากคือแต่แต่ว่าผมผมจะบอกมันตลอดนะเพราะผมเป็นคนสุภาพบุรุษครับผมจะบอกว่าไอออนแบบโดนกูนะอะไรเงี้ย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
จะจริงมากกูจะบอกมึงอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
คือคือจริงๆอ่ะผมมันไม่เขินกับมันหรอกครับคนที่เขินอ่ะคือออนมากกว่ามันเป็นคนที่แบบรู้สึกกับผมมากกว่าบอกน้องไปดิเพราะผมอะแบบก็ทุกคนก็ดูในกล้องนี่ผมก็ดูดีป่ะ
กินอะไรแบบวะมึงอะ
มึงลอง
เอาอะไรมามั่นใจวะ
ลองจับมือกันบ้างแล้วดูหน้ากล้องดูใครจะเขินกันอุ้ยออนล้างจานบ่อยเหรออ่ะดูเนาะ
ไม่มีหรอกไอ้ควาย
ใช่เหรอ
จริง
อุ้ย ไอ้ที่ฉีดสเปรย์อยู่ไหนวะนั่นแหละครับคือสำหรับผมเนี่ยมันไม่สามารถเป็นอะไรได้
มันไม่สามารถทำให้มันเขินได้หรอกทุกคนเอาจริงป่ะถ้าออนทำอะไรมันไปอ่ะมันก็จะหันมาด่าไอ้เหี้ยออนทำเหี้ยอะไรเนี่ยเข้าใจใช่ป่ะเข้าใจใช่ไหมทุกคนมันไม่มีทางหรอกว่าวันนี้ออนจะได้เงินพันหนึ่งหรือแสนหนึ่งหรือล้านหนึ่งเก็ตป่ะต่อให้ออนแบบแปดเข้าใจใช่ป่ะ เข้าใจใช่ป่ะไม่เหมือนน้องคนไหนน้องคนอื่นๆ
อ
เก็ตป่ะคือน้องเพียวนี่คือเห็นหน้าคือแบบแบบมิดแล้วอ่ะเข้าใจลมไหมเดี๋ยวมองหน้ากูดิมองหน้ากูหน้ากูเป็นไง
ืม อืมอืม ว่ามึง น่าจะโบกอง คือกูว่าถ้าเกิดทำให้มันเขินอะมันยากเดี๋ยวเรามาเล่นนี่กันดีกว่าห้ามยิ้มทำให้ยิ้มได้พอถ้าทำให้ยิ้มอะไม่กลัวไม่ยากใครทำให้อีกฝ่ายยิ้มอะคนนั้นได้คะแนนอ่ะเดี๋ยวรออาหารมาก่อนแล้วกันครับโอเคครับทุกคนและนี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับอย่าใช้คำว่าเราที่ออนสั่งของกูมีอันเดียว
พัง อย่าว่าเพื่อน
งานก็เยอะกูไม่รู้จะพูดอะไรวะเกมเริ่มจริงๆอะนะเกมเริ่มจริงนะคือใครทำอ่าห้ามยิ้มแล้วแบบกูมีอะไรอยากถามมึงเว้ยคือมึงเคยรู้สึกอะไรกับกูมั้ยระหว่างที่แบบถ่ายคลิปมาเป็นปีอะ
ห้ามยิ้ม
เฮ้ยรู้สึกดีแน่เลย
กูรักมึงอยู่แล้วไงเพื่อน มึงเหมือนลูกคนโตของกู <laughs> มีพวกมันมันก็เหมือนมีลูกอะทุกคน
น้ำกูนะแต่น้ำกูนะ
น้ำมันก็เหมือนน้ำกู
แล้วมีคำหนึ่งคำถามที่อยากรู้มาตลอดที่แบบปกติแบบออนแบบอย่างเงี้ยกูอะอ่อยปะ
ไม่ได้อ่อย
ตั้งใจแหละ
ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วคืออะไร
อยากให้รู้นมใหญ่
มันคือเรื่องจริงครับน้อง
มีแต่ฟองน้ำเท่านั้นอะโดนโดนไปเถอะ
โอ้ยเผ็ดว่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติแบบวันหนึ่งแบบวันหนึ่งกูกูจีบมึงขึ้นมามึงเอาเอาวะ
กูเหนื่อย
กลับบ้านไปสัตว์จะกูแดกเอง
แล้วยังไงมึงรักกูไหมเวลาแบบถ่ายคลิปแล้วกันอยู่แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าหน้าเรื่องหน้าตาเนี่ยผมให้ออนแบบเต็มสิบนะเก้าอะเก้าถ้าเทียบกับอายุนะคือแบบแม่งอายุยี่สิบเจ็ดแล้วอะแต่คือหน้ามันยังเหมือนแบบยี่สิบสี่อยู่ข้อดีคือหน้าตาดีแต่ว่านิสัยเนี่ยเต็มสิบผมให้ลบสิบ ผมให้ลบสิบผมสนิทกับมันแล้วผมรู้นิสัยมันเยอะครับเอามันมันสายแบบเขาเรียกว่าอะไรวะจะบอกว่าปากหมาก็เดี๋ยวหาว่ากูด่ามึงเดี๋ยวผมโดนมันด่าเยอะมากปีที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบแม่ผมเนี่ยด่าผมน้อยกว่าออนอีกแต่นี่มันด่ากูแบบเข้าใจป่ะ
เอาซะหน่อยอาม
อืม
คือมึงไม่ตอบคำถามเลยว่ามึงรักกูไหมกระซิบข้างหู
เอาจริงความรู้สึกผมผมก็แบบรักไอออนแหละแต่พวกเด็กก็คิดกันอีกอ่ะไอ้เด็กก็ไปตัดฉากแค่เนี้ยตัดแบบกูรักกูอะแล้วก็ไปตัดออกแล้วก็บอกว่ากูรักไอออน
กระซิบข้างหูกู
อืม
เฮ้ยกูดมากอ่ะ
สำหรับมึงมึงคิดว่าเพื่อนกันอะเป็นแฟนกันได้ปะ
ได้นะ
ทำไมอะ
กูเห็นเป็นกันเยอะแยะเลยอืมแต่กูคิดว่าหลายๆคนมันก็ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนกูเข้าใจเว้ยอย่างที่น้องๆคิดว่าแบบพวกพี่อะบอกว่าเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวไปสักพักเดี๋ยวพี่ก็เปิดว่าพี่อะคบกัน
หรอ ไม่ใช่ครับทุกคน
ซึ่งมึงก็บอกไปเฮียบอกความจริงไปเถอะ
บอกว่าอะไรมึงอะชอบแบบมาอย่างนี้แบบ วันไหนน้องๆอะเห็นว่าผมไอออนเนี่ยเป็นแฟนกันนะพอตีมันถีบหน้ากูเลยคือทุกอย่างเป็นการแสดงครับถ้าการแสดงของผมทำได้ครับผมอ๋ออ๋อพี่ออนจัง
ไอเป็ดอ้อนผู้หญิงแบบนี้จริงๆอันนี้เรื่องจริงอย่าตัดออกนะอันนี้คือแบบออนเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วคือแบบ
มึงมาเห็นได้ยังไงมึงมาเห็นได้ยังไง
กูเห็น
มึงเห็นได้ไง
กูเห็นกูเห็นกูแอบดูกูบอกแล้วไงว่ากูอยู่กับมึงตลอดเวลา
ไอออนลิ้นมึงไอแซลมอนติดลิ้น <laughs> ขาวเชีย เป็นชิ้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเราสองคนไม่เหมาะกันเว้ยมึงเอ้ยมันมีเกมอันนี้ให้เล่นเว้ยมึงเคยป่ะที่แบบพูดมาสองอย่างอะแล้วก็ให้ให้ตอบ
เออ
เลือกให้เลือกว่าแบบชอบแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราสองคนอะรู้ใจกันแค่ไหนไม่ต้องรู้ใจนิสัยเข้ากันแค่ไหนแบบสิ่งที่เราชอบอะมันจะตรงกันไหมทะเลกับภูเขาทะเลส้มตำกับอาหารญี่ปุ่นส้มตำมึงไงมึงมึงแอบ
เลือกว่าอันไหน รู้ใจกันแค่ไหน ทะเล
stalk กูแหละ
มึง
มึง stalk กู
มึง
เวลาปีใหม่เนี่ยเลือกอะไรระหว่างไปเที่ยวกับเข้าวัดไปเที่ยว
ไปเที่ยว หมูกระทะกับชาบูชาบู
ชาบู มึงแอบชอบกูไรอ่อน
มึงอ่ะ
ถ้ามึงถ้ามึงรู้จักตัวกูอ่ะกูชอบผู้หญิงตัวเล็กหรือสูงหนึ่งสองสามตัวเล็กนี่แหละมึงแอบมีใจมึงแอบมีใจ
ตัวเล็ก เพราะกูเคยเห็น
อ่ะกูชอบผู้หญิงแบบหน้าอกเล็กหรือใหญ่หนึ่งสองสามใหญ่
ใหญ่
มึงมึง stalk กูแล้วมึง stalk กูกูรู้แล้วที่มึงอ่อยกูตลอดแน่เลยแบบมึงอ่อยกูก็ผมขอแบบฝากโปรโมทไปตอนนี้เลยกันว่าแบบสำหรับหนุ่มๆคนไหนนะครับแบบคือตอนนี้นักเรียนไม่ต้องแหละเพราะเงินหมด ออนเนี่ยน่าจะเป็นแบบผู้ใหญ่หน่อยคือจะให้พูดตรงๆก็เสีย รวยๆเอาออกไปจากกูที
ขอแบบใจถึงใจถึงพึ่งได้
กูว่าถึงอยู่นะใจกู
ขอดูใจพี่หน่อย
ก็ได้อยู่นะใจกูก็ได้อยู่นะ
ขอดูใจพี่หน่อย
ใจกูก็แบบเอ้ยออนอย่ามามึง sexual harassment จับหัวนมกูอะทุกคนเห็นว่ามันมีใจให้ผมเว้ยผู้ชายทุกคนอะมีเพื่อนไหมที่แบบอยู่ดีแบบจะมูลงเสื้อแล้วแบบ คือตอนถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี ที่เราไปเล่นด้วยกันอะมีมีอยู่เป็นช่วงพักครับผมก็ยืนตรงผมดูผมก็ยืนแบบถ่ายคนอื่นอยู่ผมก็ยืนตรงผมเว้ยออนก็นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยผมยืนตรงนี้นะออนนั่งอยู่เนี่ยผมก็ยืนดูผมเล่นโทรศัพท์ อยู่ดีแม่งมาบีบตูดกูปิ๊บปิ๊บกูแบบเอ้ยมึงบีบกูตูดทำไมอ่ะอ๋อกูว่าง
กูชิน
กูว่ามึงชินมึงมึงชอบจับตูดใคร
กูชอบแบบตูดคนอื่น
หรอตูดใครตูดผู้ชาย เห็นป่ะมึงอ่ะ
ไม่ชอบ
จุดนี้บีบตูดกูอะกูงงมากเลยคือนี้บอกก่อนนะว่านี่คือแบบเราถ่ายให้ดูว่าแบบเราเวลาเราอยู่กันสองคนเนี่ยเราเราเป็นยังไงกันแบบอันอันนี้คือเรียวๆเลยนะนี่คือเลยนะมันไม่มีแบบในคลิปที่แบบเรามาแบบ ไอ้ดับมันไม่ใช่มันไม่มีมีอะไรไหมมีอะไรไหมอันนี้ดีกว่า
อะไร
มันมีเกมนึงเว้ยที่กูแบบนี่มาเขาเรียกว่าเป็นการทดสอบเลยว่าแบบเราสองคนอะมีใจให้กันไหมคาบไว้แล้วแบบมองหน้ากันอะ
อ่าอ่าอ่า
ใครยิ้มก่อนแพ้จบเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาเขาลึกดิสันเอาเขาลึก แล้วเข้าไปหมดแล้วด้วยนะเอาอันใหม่เลยออนแล้วมาไว้จานกูแล้วกูจะกินยังไงอ่ะ
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉัน ยังยืนอยู่ตรงนี้
ดูก็รู้ ดูก็รู้ว่าใครมีใจ ไม่ต้องมีใจให้กู ไม่ต้องมีใจให้กู
เอาใหม่เอาเอาใหม่เอาใหม่แม่เมื่อกี้กูขำหน้ามึงไม่ดูขนจมูกมึงออก
โอเค มองหน้ากูดิ
กูยอมกูยอม
โคตรกากเลยไอ้ควายตัดใจจากกูซะรอบสุดท้ายรอบตัดสิน
อุ้ยยิ้มเลยยิ้มเลย เห็นป่ะมึงก็ยิ้มเห็นป่ะ
เข้ามาใกล้ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อ้าวก็กูทำให้มึงเห็นไงว่ากูไม่รู้สึกอะไรก็มองหน้ากันไม่ติดแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วหลังจากมันกินเสร็จมันก็กลายเป็นเจครับแบบพอจ่ายปุ๊บนั่งเล่นโทรศัพท์อะคุยกับผู้ชายอื่นมึงอะนี่บิลทั้งหมด สามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาท
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหทำไมกูต้องมาเสียเงินกับคนอย่างมึงวะ
ทำไมน้อยจังวะ
เหนื่อยใจชิบหายเจอคนด้วยครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้พอแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้ว่างๆเนี่ยเราจะมาถ่ายกันอีกแล้วกันสุดท้ายนี้แล้วกันนะครับไม่ว่าม้าจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้มาครับ
มึงเอาแบบเมื่อกี้เดียวเอาแบบเมื่อกี้
นางๆเอาสายนี้ครับแม่หมาเหลือแค่ไหนสายต้องแพ้หลานครับเพราะหลานก่อนนะครับทุกคน จบจบอ่าเข้าใจว่าเบื่อเบื่อแล้วส้มตำอ่ะอยากหม่ำส้มเต็นเข้าใจว่า ไม่เอาแล้วน้ำพริกลงเรืออยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลเข้าใจว่าบ๊ายบายครับทุกคน